สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ตึกนิเทศศาสตร์คอมเพล็กซ์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต การสูบบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นพฤติกรรมของความเสี่ยงของคนในวงกว้าง ทั้งคนสูบและไม่ได้สูบ ปัจจุบันปัญหาการสูบบุหรี่ไม่เป็นที่ในมหาวิทยาลัยมีการเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
กลิ่นเนี้ยบางทีลมพัดเนี้ยมันก็รบกวนคนอื่นอย่าง เช่นเราเนี้ยเราเป็นคนแพ้ บุหรี่ พอเราได้กลิ่นแล้วมันก็จะแบบรู้สึกว่า มันขัดอะค่ะมันจะแบบทำให้ รู้สึกว่ามัน เป็นมลพิษกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ รบกวนคนอื่นด้วย เช่นมีเพื่อนใช่ไหมคะเรียนอยู่ ABAC จากทาง ABAC เนี่ยก็คือถ้าพบเห็นคนที่แบบสูบบุหรี่ไม่เป็นที่ หรือไม่ได้สูบในจุดที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็จะมีใบตัดคะแนนความประพฤตินะคะก็จะมีเป็นยามหรือไม่ก็แบบถ้าเป็นอาจารย์เห็นเขาก็จะมาให้เขียนใบว่าสูบบุหรี่ที่ไหนตรงไหนเวลาไหน แล้วก็จะเป็นการตัดคะแนนความประพฤติ ซึ่งมันมีผลต่อ คะแนนที่จะจบเรียนจบก็อยากจะให้ทางมหาลัยเรามีมาตรการแบบนี้บ้างค่ะ